ป้าทำอะไรอยู่เนี่ย
เราจะมาสอนวิธีการอัดจารบีที่เพลาอื่นเขาไม่มีทั่วประเทศเขาไม่มีทำกันมีเราทำคนเดียวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเพราะเราต้องการให้คนอยู่กับเพลานานๆไม่ใช่ว่าใช้แค่10,000
โอ้
กิโลลูกปืนแตกเสียตังค์ไม่พอค่าซ่อมหรอกครับเรามีรูอัดจารบี รูนี้แล้วก็แทงเข้าไปจารบีจะเติมเต็มแล้วอยู่กับเรานานเพลา
อยู่ได้กี่โลเหรอครับ
แสนกิโลเรื่องเล็ก
แสนกิโลเรื่องเล็กๆเลยเหรอเนี่ย
ๆเล็กๆแสนกิโลเราเป็นคนแรกของประเทศไทยที่สร้างเพลาลอย
โห
เรากล้าท้าว่าเราคนแรกของประเทศไทยที่ผลิตเพลาลอยคนแรกของประเทศไทย
จริงเหรอเนี่ย
คิดค้นเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยระบบ ABS แล้วก็ทำขึ้นมาระบบเบรกมือเราก็ทำคนแรก ระบบเบรกมือในแม่ปั๊มที่ไม่รบกวนเบรกเท้าแล้วเวลาเหยียบเบรกเท้ามันจะกินเต็มกล้ามเพราะเราไม่รบกวนเบรกอยู่ถ้าเบรกสึกพร้อมกัน
โหของจริงเลยนะเนี่ยป้าเพลาเรานี่แบบไม่โง่เลยผมยอมรับเลยเนี่ยว่าแบบเก่งจริงๆ
และทุกอย่างเราคือเราจะพัฒนาเรื่อยๆ สินค้าเราจะทุกอย่างเราพัฒนารับประกันสินค้าการพัฒนารูปแบบขึ้นมาเรื่อยๆให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
สำหรับใครที่สนใจเพลาลอย TCPY นะครับสามารถหาซื้อได้ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับหรือว่าจะสั่งเพจนี้ได้เลยนะครับ TCPY